ฮะ สวัสดีครับ สวัสดี ผมช่างเกษตรนะครับ วันนี้จะมาดูวิธีขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ช่วงนี้ ก็ฤดูทำนานะครับ ก็ใช้ดี อันนี้ก็ ใช้ไปแล้วเป็นบางส่วนก็เก็บ อันที่ใช้ไปแล้วอย่างเงี้ยก็เอามาขยายเชื้อต่อนะครับ นี่ใช้ปล่อยไปกับน้ำ แต่จะมีถังใหญ่ที่ใช้ปริมาณเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้ก็คือ การขยายเชื้อเราไม่ได้ มันไม่มีสูตรที่เป๊ะนะครับ ก็คือก่อนที่มันจะมาเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมัน <coughs> ต้องโดน เราไปหาแหล่งน้ำหาอะไรที่มันมีเชื้อก่อนเพื่อที่จะมาคัด หอมไหมบัตเตอร์ หอมไหม อันนี้หอมไหม
หอม
หอม ยังไงจุลินทรีย์ผมก็หอมนะครับ ใช้ดี เนี่ยครับวิธีขยายก็จะประมาณนี้นะ ก็คือ เราจะขยายเชื้อแล้ว สมมุติว่าเป็นขวดนี้ก็แล้วกัน เนี่ยครับ ก็ ถ้าเรามีเยอะเราก็ใส่ไปสักประมาณนี้ก็ได้ หรือประมาณนี้ก็ได้ แต่ขอแค่มีเชื้อมันก็จะใช้ได้ เหมือนกันครับ ประมาณ1อาทิตย์ก็แดงแล้ว ไม่ถึง1อาทิตย์ ก็ใช้ได้บางที เดี๋ยวส่วนอาหารของเขานะครับ เขาจะใช้ไข่นะครับ เอาไข่มา2ฟอง ไม่รู้จะเหลือเปล่า เดี๋ยวเหลือก็ <coughs> เดี๋ยวขยายทำขวดใหม่เอา <coughs> ถ้าขวด 1.5 ลิตร เราจะใช้สัก1ช้อนนะ อึ๊บ นี่นะครับ นี่ <coughs> ใส่เสร็จเราก็เติมน้ำเข้าไป นี่ครับ
มาใส่เข้าไป
แล้วก็เติมน้ำเข้าไปครับ
นี่
ไม่เป๊ะหรอกก็อย่างนี้แหละครับ1ช้อน 1ช้อนโต๊ะเอาว่าดิ1ช้อนโต๊ะ
ฮะ
1ช้อนโต๊ะ
1ช้อนโต๊ะ
นะครับ
นะครับ
อึ๊บ1ช้อนนะครับ นี่นะครับผม นี่รับรองครับผม แดงครับ ถ้ามันจุลินทรีย์มันเดินอ่ะ ถ้ามันเป็นแล้วอ่ะถ้ามันได้ผลนะ ที่เราทำมันก็จะแดงนะ <coughs> ไอตัวนี้รู้สึกว่ามันจะมี อยู่3สีแล้วมั้ง ตัวนี้ประเทศญี่ปุ่นเขาจะใช้กันมานานแล้วนะ ปลอดสารพิษนะ <coughs> เร่งรากอะไรพวกนี้ได้ดีนะครับเร่งการเจริญเติบโต ฮะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเลี้ยงลูกแป๊บหนึ่ง